สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนทุกท่านนะคะ ก็กลับมาพบกับแม่องุ่นและน้องบิวตี้เช่นเคยนะคะ วันนี้เราก็มีแนวทางหวยฮานอยไม่ใช่ฮานอย <laughs> วางหวยลาวบอกว่าฮานอยนะคะ แนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ ประจำงวดวันจันทร์ที่ 7 ธันวาคม 2563 มาแบ่งปันกันเช่นเคยนะคะก่อนอื่นนะคะ ต้องขออภัยทุกคนทุกท่านด้วยนะคะ ที่ช่วงนี้เงียบๆหายไปเนาะเดี๋ยววันลงเดี๋ยวไม่ลงอยู่เนาะก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ แต่ว่าในกลุ่มในบ้านเราก็ลงให้ปกติทุกวันเลยนะคะสำหรับฮานอยเนาะเมื่อวานนี้วันที่ 6องุ่นไม่ได้ลงทาง YouTube ให้นะคะ แต่ว่าก็ไปลงทางกลุ่มให้นะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปวันนี้กันนะคะ แนวทางวันนี้ก็ฝากทุกคนทุกท่านนะคะ ฝากคำเตือนไว้ด้วยนะคะ ของเราเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ตัวเลขก็อาจจะมีเข้ามีหลุดได้ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและการตัดสินใจทุกครั้งด้วยนะคะ ก่อนที่เราจะไปดูแนวทางของวันนี้กันเดี๋ยวไปตรวจผลรางวัลของงวดที่แล้วกันก่อนนะคะ วันพฤหัสที่ 3 นะคะ วันพฤหัสที่ 3 ผลรางวัลนะคะ 5 ตัว 4 7 8 2 3 นะคะ 4 7 8 2 3 เนาะ บนขององุ่นก็คือ 8 2 3 ล่าง 7 8 นะคะ ชุดเด่นวิ่งรูดมาเพียง 2 ตัวเดียวกำลังวันนะคะ มา 2 ตัวนั่นก็คือ 7 และ 2 นั่นเอง ใครจับชุดนี้ไปวิ่งไปรูดก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ เด้งบนล่างเลย และในส่วนของตาราง วันนี้เราไม่มี 8 และเราก็ไม่มี 3 นะคะ ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ เรียกว่าหลุดหมดเลยนะคะ เข้าเพียงเฉพาะรูด 2 เพียงตัวเดียวนะคะ วิ่งรูด 2 นะคะ ไปกันต่อของวันนี้เลยนะคะ วันนี้เด่นอะไรนะคะ วิธีการของเราก็คือนำชุดเด่นที่องุ่นให้ไปนะคะ ไปวิ่งไปรูดก่อนนะคะ วันนี้เด่นมี 4 5 และ 0 นะคะ 4 5 0 ฟัน 0 นะคะทุกคน ในตารางวันนี้ก็จะมี 7 5 1 4 0 และ 3 ค่ะ และชุด 2 ตัวของเราในวันนี้นะคะ ก็จะมี 40 41 45 57 50 51 01 07 และ 03 นะคะ เน้นๆวันนี้นะคะ และชุด3ตัวของเรานะคะก็จะมี 407 407 745 157 340 541 และ051 ค่ะอ๋อเอาลืมให้เลขกำลังวันไปนะคะ สำหรับกำลังวันวันนี้นะคะวันจันทร์ก็จะมี 4 9 3 และ 2 ค่ะ พิเศษนะคะแล้วก็ชุด4ตัวนะคะวันนี้ชุด4ตัวก็จะมี 4157 โดยทุกคนสามารถจับในตารางได้เลยนะคะ เอาชุด2ตัวนี้มาประกอบกันก็ได้ 0745 และตัวนี้คือชอบส่วนตัวนะคะ อันนี้คือชอบส่วนตัว เขียนไว้ตัวนี้นะคะ อันนี้คือเลขที่ชอบส่วนตัวเนาะ แล้วก็เอาไปตัด2ตัวบนล่างด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะองุ่นก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะขอให้ทุกคนทุกท่านนะคะโชคดีมีชัยนะคะถูกรางวัลใหญ่กันทุกๆคนเลยนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบพระคุณทุกคนทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้องุ่นด้วยดีเสมอมานะคะก็ทุกคน ก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะตอนนี้ลมหนาวก็เข้ามาแล้วนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ